สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในสาระการเรียนรู้เรื่อง สัตว์มีพิษค่ะ เด็กๆพอจะรู้จักบ้างไหมคะ สัตว์มีพิษที่เด็กๆรู้จักที่บ้าน มีตัวอะไรบ้างคะทำไมถึงเรียกว่าสัตว์มีพิษคะเด็กๆทราบไหม เพราะว่า ทำให้เด็กๆเกิดอันตรายนะคะ เป็นอันตรายต่อร่างกายของเด็กๆ เองอาจจะเป็นกับสัตว์ก็เป็นอันตรายนะคะ อาจจะถึงตาย อาจจะถึงเสียชีวิตได้ หรืออาจจะไม่ถึงนะคะ แต่ก็จะสร้างความเจ็บปวด ความรำคาญนะคะ ความทรมานให้กับเด็กๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ อย่างแรกคืออะไร อย่างแรกยุงค่ะ ยุงนะคะ อย่างแรกเลยมีพิษทำอะไรคะลูกทำให้เราระคายเคืองแล้วก็คันใช่ไหมคะสำหรับเด็กบางคนที่แพ้ยุงก็จะเป็นผื่นเต็มเลยค่ะ
ยุงกัดทำให้เป็นไข้เลือดออก อาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ด้วย
มียากันยุงที่ใช้สำหรับทาได้ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็นั่งในที่โปร่งโล่งสบาย เปิดพัดลมได้ด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้ยุงกัดนั่นเอง เด็กๆอาบน้ำแล้วก็ทาโลชั่นได้ด้วยทำให้ยุงไม่กัดนะคะ แล้วก็อย่านั่งเฉยๆ อยู่กับที่นานๆ ให้เคลื่อนไหวด้วย ตัวต่อไปนะคะ ผึ้ง เด็กๆรู้จักผึ้งไหมคะ ผึ้งแล้วก็แตนเนี่ย เพราะว่าเขาจะทำรังอยู่ บริเวณบ้านเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะโดนต่อยได้นะคะ คือเห็นมาแล้วเด็กๆก็หลบไปเลยค่ะนะคะไม่บอกผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองไล่ให้ ต่อไปนะคะ จะเป็น
แมงป่อง แมงป่องจะมีหางงอๆขึ้นมา
ใช่ไหมคะลูก หางก็จะชูแบบนี้ใช่ไหมคะ พิษอยู่ตรงไหนคะ พิษอยู่ตรงหางนั่นเองสำหรับคนที่แพ้พิษนะคะ ก็จะเป็นยังไงคะ ก็จะบวมแล้วก็จะปวด เกิดความรำคาญนะคะ ก็ร้องไห้กระจองงอแงเลยนะคะ เด็กๆก็เวลาเล่นอะไรของเล่นที่ช่วงไหนถ้าฝนตกเยอะๆเด็กๆก็ดูด้วยนะคะ อาจจะซ่อนอยู่ในของเล่นเด็กๆได้ด้วย ตัวต่อไปนะคะ งูค่ะ งูนะคะ อาจทำให้เด็กๆถึงแก่การเสียชีวิตได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ งูบางชนิดเนี่ย เขาจะมีพิษมาก มีพิษเยอะเลย อย่างเช่นงูอะไรคะ งูเห่านั่นเอง งูจงอางนะคะสำหรับงูที่มีพิษนะคะ คุณครูฝากเด็กๆ ดูดีๆ ด้วยเวลาเล่นของเล่น เวลาเด็กเก็บของเล่นนะคะ เด็กๆก็ดูด้วยว่าในของเล่นเด็กๆอ่ะมีตัวงูอยู่ด้วยหรือเปล่า เด็กๆเคยมีของเล่นเป็นงูไหม เพราะว่าบางทีคุณครูเห็นในข่าวนะคะ งูอ่ะจะอยู่ในของเล่นของเด็กน้อย แล้วอีกที่หนึ่งที่งูชอบไปซ่อนก็คือ ในรองเท้าของเด็กๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะใส่เด็กๆจะต้องเคาะรองเท้าด้วยนะคะ ดูด้วยค่ะว่ามีอะไรอยู่ในรองเท้าหรือเปล่า เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว ตะขาบนั่นเองค่ะ มีขาเยอะแยะเลย พิษของตะขาบก็จะทำให้ปวดนะคะ ปวดมากบวมแล้วก็ปวดมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ถึงให้กับเสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องดูแลตัวเองดีๆ เวลาเห็นให้บอกผู้ปกครองเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรบอกผู้ปกครองมาจัดการเองเลยนะคะ เด็กๆห้ามเข้าใกล้เลยสำหรับวันนี้คุณครูมีสาระการเรียนรู้เรื่อง สัตว์มีพิษมาฝากเด็กๆ เด็กๆจะต้องรู้จักดูแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ อย่าให้สัตว์มีพิษเข้าใกล้หรืออย่าค่อยเข้าใกล้สัตว์มีพิษนะคะ อย่างเช่น งูเด็กๆ เวลาสวมรองเท้าเด็กๆก็ต้องดูด้วย มีงูในรองเท้าหรือเปล่า มีตัวอะไรอยู่ในรองเท้าหรือเปล่านะคะ เอาแปรงเล็กๆไปไว้ขูดออกก็ได้ค่ะนะคะ ในของเล่นเด็กๆ มีอะไรในกองของเล่นหรือเปล่า เด็กๆ อย่าลืมดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆสวมแมสก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ